สวัสดีค่ะมื้อนี้นั่งรถเลาะอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ทำไมเรามาถึงเดนมาร์กได้ยังไงเนี่ย ป้ายเขาเขียนว่าเดนมาร์ก ขับรถผ่านไป มีป้ายบอกว่าเดนมาร์กแต่คงไม่ใช่ประเทศเดนมาร์กนะ เป็นเมืองตรงนี้ละมั้งที่เขาเรียกเดนมาร์กก็เลยนึกว่าตัวเองมาถึงเดนมาร์กโอ้ยเนาะ คือสิฮอดเร็วแท้เดนมาร์กว่าซั่นดอก เนี่ยเราก็สิชมวิวไปนำกันจ้ะพี่น้องยายพรสิไปโบสถ์ไกลๆเนี่ยจ้ะ เขา มองมาไกลๆสวยๆก็เลยลองแวะเข้ามาดู เวลาผ่านไปนั่งรถผ่านทุกทีอ่ะจะเข้าสตอกโฮล์มนี่เราจะเห็นโบสถ์เนี่ย สวย ก็เลยแวะเข้ามาดู ไปชมด้วยกันจ้า ดูสิต้นในผักกุ่มมาเหลืองเต็มเลยเป็นแถวเลยจ้ะ สวยงามมากเลย แต่เขาจะมีโบสถ์ใหญ่ๆที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะในเมืองอุปซอลา มีอีกโบสถ์หนึ่งแต่โบสถ์นี้ก็ไม่ได้ใหญ่โบสถ์ เล็กๆค่ะ แต่สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีต้นซากุระอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมด้านในกันค่ะ เดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเดินหาทางเข้าประตูเข้าทางไหนเอ่ย ดูสิคะข้างในอ่ะดอกซากุระเป็นแถวไม่เยอะนะคะแต่ว่ากำลังบานสวยเลยจ้ะ เดี๋ยวรอประตูเข้าด้านไหนเอ่ย เห็นไหมสวยมาก ตรงนี้จะเป็นโบสถ์แต่เป็นสุสานด้วยนะคะเป็นที่หลุมฝังศพ ทั้งนั้นเลย แต่เราไม่กลัวค่ะมันไม่เหมือนป่าช้าบ้านเราเนาะมันก็ดูสวยงามอ่ะ ดูสวยงาม เดี๋ยวเรามาเข้าประตูด้านนี้ค่ะ เขาเปิดอยู่นะ <coughs> โอ้ย เนี่ยจ้าสวยๆ ด้านในสวยเงียบสงบนะคะ ถ้ามากลางคืนก็คงบ่กล้ามาดอกพี่น้อง นี่เป็นต้นผักกุ่มนะคะ ดอกสีเหลืองๆอ่ะที่เราเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ไปใส่แกงส้มได้ สวยมากเลยเขาก็ปลูกเป็นดอกไม้อะเนาะ อันนี้ก็ซากุระสวยนะคะ แต่ดอกมันไม่ใหญ่เหมือนในสตอกโฮล์มมันใส่คนละพันธุ์กันค่ะ เนี่ยจ้ะเขาปลูกเป็นแถวสวยเลย ประมาณ10 กว่าต้นนะคะ เนี่ยเขาจะปลูกเป็นแถวแล้วก็ถ้ามันโตกว่านี้เนาะแบบว่ากิ่งก้านสาขาใหญ่กว่านี้นี่จะสวยมากเลยเนาะจะเป็นพุ่มอะแต่นี่เขาคือ เขายังไม่ใหญ่ยังไม่โตเต็มที่ดูดอกเขาเล็กๆนะ คนละพันมั้งกับในสตอกโฮล์มสตอกโฮล์มดอกใหญ่มากแล้วก็สวย นี่ค่ะในนี้ก็สวย สวย โอ้ย งามเดินลอดใต้ซุ้ม ของจริงสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลยค่ะแต่ว่ากล้องยายพรมันไม่ ค่อยดีอ่ะก็เลยแบบถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยค่ะชมพูแจ๋วเลยนะ เนี่ยค่ะบรรยากาศบริเวณในโบสถ์นะคะ จะเงียบสงบมาก ไม่มีคน จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งทำงานอยู่ตรงนู้น เขากำลัง ไม่รู้อะตกแต่งหลุมฝังศพหรือเปล่ายายพรก็ไม่รู้นะปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสวยไม่น่ากลัวค่ะสวยงาม เป็นสุสานแต่แบบสวยงามอะ เราก็จะเบลอป้ายชื่อนะคะ คือ เนี่ยจ้ะเราก็ต้องการถ่ายแค่ดอกไม้เนาะแต่มัน ติดมาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นี่จ้ะสวยงามค่ะ สวยมากค่ะ ของจริงสวยๆเลยพี่น้อง เนี่ย สวย เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมๆกลับออกไปแล้วค่ะ สวยงามมาก ถึงจะไม่เยอะก็ดูสวยโน้นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ตรงนั้น นี่จ้ะบรรยากาศสวยๆ อากาศมีแดดอากาศดีวันนี้ เวลาหน้าร้อนนี่เนาะไอ้ญาติญาติที่ว่า เขาก็จะเอาดอกไม้มาปลูกหน้าหลุมศพ หลุมฝังศพนี่ก็จะสวยงาม แต่ละคนก็ปลูกดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เราก็จะเดินออกไปแล้วนะคะกลับออกไปแล้วค่ะ คุณชายจอดรถรอ นี่จ้ะบรรยากาศดี สวยผักกุ่มก็เยอะเยอะดอกเหลืองเต็มต้นเลย แต่ก่อนยายพรก็คิดว่าดอกไม้นะ สีเหลืองๆนี่สวยดี เนี่ยจ้ะเดี๋ยวเราก็จะ ไปต่อละค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของในเมืองต่อค่ะ ข้างในเมืองก็จะมีดอกซากุระอีกนะคะตามถนนนะ เนี่ยค่ะเราเข้ามาในเมืองแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีซากุระ บานกำลังบานเต็มเลยค่ะ เขาจะปลูกริมถนนเป็นแถว แต่ว่าซากุระเนี่ยพันธุ์มันดอกเล็กๆแต่ก็สวยดีนะคะเป็นแถวแต่ว่าต้นเขายังไม่โต เขาปลูกมาคงยังไม่นานนะมันก็เลย ต้นยังไม่โต ก็สวยดีค่ะมีแต่ดอกอีกหน่อยถ้าฝนตกนี่ดอกร่วงหมดก็จะมีแต่ใบแล้วทีเนี้ย นี่จ้ะสวยๆ สวยงาม สวยมากค่ะ เดี๋ยวเดินสุดถนนนี้เราก็จะแวะเข้าไป ช้อปปิ้งซื้อของแล้วค่ะ เพราะถนนเส้นนี้เขาจะปลูกต้นซากุระสุด ซอย แต่ก็ถนนไม่ยาวค่ะเป็นประมาณถ้าบ้านเราก็จะเป็นซอยเนาะ เนี่ยจ้ะ ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ